ทรีทเมนต์สมุนไพรบำรุงผมแคทเธอรีน ช่วยฟื้นฟูผมที่แห้งเสียกรอบแดงแตกปลาย ผู้มีผมขาวและผู้ที่ต้องการบำรุงผม เพราะอุดมด้วยสารอาหารเพื่อบำรุงผมโดยเฉพาะ ให้คุณเป็นเจ้าของทรีทเมนต์สมุนไพรบำรุงผมแคทเธอรีน สูตรบำรุงผมสีดำธรรมชาติ สูตรบำรุงผมสีประกายทอง สูตรบำรุงผมสีน้ำตาลเข้ม หรือสูตรบำรุงผมสีผมประกายแดงสูตรใดก็ได้ในราคาขวดละ 17 ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี 48 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ 1800 709 3079 ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่นแล้วส่งมาที่ 1940 Gardena Avenue Glendale California 91204